สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธี นำเสนอวิธีการมัดหมี่รูปหัวใจนะคะ เพื่อจะไว้ประดับตีนซิ่นเชิงซิ่นหรือว่าในตัวซิ่นหัวซิ่นก็ได้นะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ แล้วแต่ผู้ออกแบบนะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ สวยงามน่ารักพร้อมค่ะ ทั้งหมด 11 ลำนะคะ รูปหัวใจสำหรับรูปหัวใจแต่ละดวงนะคะ 11 ลำแล้วก็จะมัดไล่ไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งของตามความเข้าใจของคนมัดนะคะ หรือว่าตามแบบที่เราได้เอามานำนะคะ วิธีการมัดกะมัดง่ายๆ มัดธรรมดานะคะ แต่ว่าเราไล่ไปให้ตรงที่จุดที่เขาจะเลี้ยวให้มันตรงกันนะคะ ให้มันสื่อกันส่วนเว้าส่วนโค้งเนาะพี่น้อง ค่ะ สำหรับหัวใจดวงนี้ก็จะใส่ลำมี 11 ลำนะคะ เว้นว่างไว้ 3 ลำนะคะ คิดว่าจะให้เป็นหัวใจคู่ให้มันติดกัน แล้วก็เว้นจักน้อยนะคะ เว้นตรงกลาง 3 ลำนะคะ แต่ว่าขอบเฮ็ดติดกัน มัดติดกัน กะว่าจะให้เป็นหัวใจคู่นะคะ ลายรูปหัวใจนะคะ นำมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดสนใจอยากนำไปมัดประดับตกแต่งในผ้าไหม ผ้ามีนะคะ ผ้ามัดหมี่ เป็นลายที่มัดง่ายๆนะคะ แต่ว่าสวยงาม สำหรับไปประดับในซิ่นไหมมัดหมี่ลายต่างๆนะคะ
เอามาเบิ่งแนวนอน
บ่รู้ว่าตำออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะคะ ตอนตำเนาะ
24 ลำ
นี่ก็คือรูปหัวใจที่เรามัดนะคะ พี่น้อง ตำออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจคู่เนาะ มองที่เราเว้นไว้ 3 ลำนั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ออกมาเป็นหัวใจคู่ ตามความประณีตของคนตำนะคะ สนามมาฝากกะตำได้ซ้ำนี้นะคะ ได้ออกมาเป็นรูปหัวใจ สำหรับเชิงซิ่น ติดเชิงซิ่นนะคะ สามารถเอาไปประดับ ในตีนซิ่นหรือว่าหัวซิ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ ผู้เฮ็ดผู้ จัด สิเอาไปไว้ส่วนใด ประดับตรงไหน แล้วแต่ผู้เฮ็ดดอกค่ะ แล้วแต่คนออกแบบนะคะ นี่คือรูปหัวใจของเราที่เรามัดง่ายๆค่ะ นี่ก็คือรูปหัวใจจากลำมี 11 ลำนะคะ ตามออกมาได้เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ลายเรียบๆคือเก่าแล้วพี่น้อง เกล็ดสีขาว ก็แล้วแต่ผู้มัดนะคะ ว่าสิเอาหัวใจน้อยหัวใจใหญ่นะคะ ตามใจฝากพี่ฝากน้องนะคะ
เอามา
ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องสรรหามาฝากด้วยนะคะ กดติดตามในเด้อพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงไปแล้วค่ะ สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ